สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตาม กันต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ ก็มาดูผลออกของวันที่ 12 กันก่อนนะครับ แนวทางนะครับก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก 0 ถึง 9 ก็คัดได้เหลืออยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูแนวทางนะครับในวันที่ 12 นะครับผลออก 000 188 นี่คือผลออกนะครับ ส่วนเลขล่างนะครับที่เล่นกันที่ลาวแล้วก็ริมฝั่งโขงนะครับออก 00 นี่คือหลักแสนกับหลักหมื่น ส่วนเลขล่างที่เล่นกันทั่วไปนะ ก็หลักพันกับหลักร้อยนะครับออก 01 ส่วน 3 ตัวบน นะครับ ออก 188 นะครับ 2 ตัวก็ 88 นะครับก็ตามนี้เนาะนะครับผลออก มาดูแนวทางที่ผมลงให้นะครับก็มี 0 มี 8 นะครับ แต่ว่ามัน ไม่เข้าคู่กันเนาะนะครับ ก็จับไปที่ 38 ออก 88 4 ตัวก็ผิดไปตัวเดียว ผิดไป 2 ตัวเนาะผิด เป็น 1 นะครับแนวทางผมไม่มีเลข 1 นะครับมีเลข 0 กับเลข 8 0 กับ 8 ก็ถือว่าแนวทางวิ่งลูดหลุดนะครับ กับแนวทางหลุดผมก็ต้องขอโทษสมาชิก FC ทุกท่านด้วยเนาะวันที่ 12 นะครับ ก็มาตามกันต่อนะครับวันที่ 15 นะครับ วันที่ 15 เดือน 9 2568 ลาวพัฒนา ครับแนวทางผมก็พูดไปแล้วเนาะต้นคลิปนะครับก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ เรามาดูชุดบินนะครับวันที่ 15 เดือน 9 พ.ศ. 2568 วันนี้ชุดบินผมให้ที่ 47 1 2 8 กับ 47 128 ส่วนเลขเด่น วันนี้ผมให้ที่4กับ7ก็เน้นในที่เลข4นะครับ เจาะไอที่ ก็ระวังเลขเด่นมาด้วยกันนะครับเจาะไอที่41 42 48นะครับ41 42แล้วก็48ครับ ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวผมจับไว้ที่ ชุดเดียวเลยเนาะ9 4 8ส่วน4ตัวนะครับจับที่1 9 4 8ตามนี้เนาะ3ตัว4ตัว ตัวที่เน้นๆก็คือ48เน้นในที่เลข4ใครต้องการเพิ่มเติมก็สามารถจับเอาได้ในชุดวินนะครับส่วนเป็นเลข7ก็จะเป็น71 72 78นะครับ ส่วนวันจันทร์ถ้าไม่พี่น้องก็เลขเบิ้ลนะครับไม่พี่น้องก็เลขเบิ้ล ก็จะเป็น ตัวไหนมันเป็น78เนาะ ในนี้มี7812นะครับ7812จะเป็นพี่น้อง ก็จับเลขเบิ้ลในชุดหนึ่งเนาะ44ก็ไม่ต้องจับหรอกนะครับก็เอาเลขเด่นไปเบิ้ลเนาะ4477นะครับ ก็ใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC ทุกท่านโชคดีในวันที่15เดือน9นะครับพ.ศ. 2568นะครับก็ ขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ